สวัสดีค่ะ ร้าน teesoi1 นะคะ คลิปนี้ร้านเราจะมารีวิวรถ MG6 กับอาการประตูรถไม่ล็อกนะคะ สำหรับรถลูกค้าคันนี้นะคะ บานประตูซ้ายหน้านะคะ จะกดล็อกแล้วเนี่ยมันจะไม่ล็อกนะคะ อันนี้คือคลิปที่เราถ่ายก่อนนะคะ นี่ค่ะ กดล็อกแล้วประตูบานซ้ายหน้ายังเปิดได้นะคะ แต่ซ้ายหลังเนี่ยล็อกนะคะ พอกดปลดล็อกเนี่ยอ่าซ้ายหลังก็จะเปิดได้นะคะ ส่วนซ้ายหน้าก็เปิดได้ สรุปก็คืออาการมันก็คือกดรีโมทล็อกแล้วประตูรถไม่ล็อกนะคะสำหรับบานซ้ายหน้า ทีนี้พอร้านเราจัดการซ่อมนะคะ อะไร ตอนนี้ประตูรถก็กลับมาล็อกได้ตามปกติแล้วนะคะสำหรับประตูบานซ้ายหน้าสำหรับประตูบานอื่นก็ล็อกและปลดล็อกได้ตามปกติเช่นกันนะคะ เดี๋ยวลอง test อีกครั้งนะคะ กดล็อกนะคะ อ่าล็อกแล้วนะคะ กดปลดล็อกค่ะ สำหรับลูกค้าที่มีรถ MG6 ที่มีอาการกดรีโมทล็อกรถแล้วรถไม่ล็อกแบบนี้นะคะ สามารถมาที่ร้าน teesoi1 ของเราได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่ในตัวเมืองชลบุรี บริเวณใกล้ๆกับโรงพยาบาลชลบุรีนะคะ สามารถติดต่อได้ตามที่นี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ